ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน
ได้แก่ นายซัมซุดิง กำลังความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข รักษาความปลอดภัยและรักษาความ ในวัน พุธที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2554 เวลา ชีวิตส่วนตัวสมาชิกเอกมายาลีลาเตะได้สมรสกับนางสาวซูไฮดากาเจ ต่อมา เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 เวลาประมาณ 08:30 น.สมาชิกเอกมายาลีลาเตะพร้อมพวก ได้เดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในสวนยางพาราที่บ้านซือเลาะหมู่ 4 ตำบลเรียง อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เพื่อเข้าช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ได้รับ
เพราะว่าประธานไปนั่งตรงนู้นนะ หลวง
ในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานดินในการฝังศพสมาชิกเอกมายารีลาเตะ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิธีถึงดวงวิญญาณของสมาชิกเอกมายารีลาเตะได้โดยประการใด ในสัมปรายภพคงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติยศอันสูงสุด ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพเจ้าผู้เป็นตัวแทนครอบครัวขอพระราชทานถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะข้าพเจ้าครอบครัว
ดิน ฝังศพนะครับสมาชิกมยารีนะครับก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเพื่อครับกับภรรยานะครับและ แม่นะครับของ
งานนี้ หายากนะกรณีที่เป็นภรรยาของอสที่เสียชีวิตเราจะรับเป็นกรณีพิเศษ รับเป็นอสนะ คนเป็นกันก็ตัดสินใจดู โอเค ก็ของแม่นี่ก็ เข้มแข็งนะ เราลูกกี่คน คนนะแล้วนี่เป็นอะไรนะเป็นน้องทำอะไรอยู่ เย็บผ้านะรายได้ดีไหม ไม่ค่อยดีนะ ค่าเช่ายังไงเดี๋ยวทำ สบายดีนะ นั่งอยู่นี่ เรานั่ง
ตรงนี้7 คนครับ ของ
บำรุงสุข เพื่อรักษาความปลอดภัยและรักษาความสงบเรียบร้อย 30 นาที สมาชิกตรีสุกิฟีตาเย พร้อมด้วยรักษาดินแดนอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิตรวม 5 นาย ได้รับกำหนดมีพิธีพระราชทานดินฝังศพสมาชิกตรีสุกิฟรีตาเยะ ในวันพุธที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2554 เวลา 9 นาฬิกา ณ กูโบบ้านรีเยงหมู่ที่ 4 ตำบลลาโละ อำเภอรือ
ถวายบังคมทัดเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพเจ้าครอบครัว
صراط الذين الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
อันนี้เงินของป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะ 50,000 บาท ให้นายอำเภอก่อนครับ
กิติด้วย